เปลี่ยนลำโพงซับลำโพงซับรุ่นกระสีหลายปีแล้วแหละรุ่นเก่าละรุ่นนี้บ่มีบุตท,ทไฟบกเข้าคอยก็เปิดเบื่องละบ่มีไฟเลย ขมาเบิงไครเมาเบ่งก็ปกติว่าสายสายไฟบร่ด้ต่อเลยคือซีเมนเจ้าข,ของเครื่องเพิ่นมาเบิงละบร่ด้ต่อสายไฟเลยก็สีเมา่เบิงมามันเป็นอย่าง เบื้องแล้วก็ไดโอดเป็นไดโอดแบบดัดแปลงโมเมนของมากัมมันอันเกา่าก็ใช่ไม่ละ หอยกระสิจูดเอาไดโอดตัวนี้ออกแต่ว่าสังเกตเบิ่งเห็นมีหอยหักหอยหักหอยแตกเป็นเป็นแผ่นมันลอกออกมาเลยเห็นให้วงจรมันบต่อกัน คือซีเมนสาเหตุสาเหตุนี่ที่เห็ุให้ไฟบกเขา่าไฟมันบดจ่ายจะคองแข้งเพิ่นเลยมากเบ่งแล้วก็ะทษอดองกมาทอนมาแล้วก็สิคูดคูดแล้วก็สิจอดใช่ไหม อันนี้บนเกามันแต่ว่าบนเกามันคือสีใสบ่ได้ตัวเกามันคือสีอ่นน้อยอันนี้ตัวไม่้อบกา แกมาคูดคาแล้วก็จอดใส่กับคืนไปให้มันแน่นหนาเหียมห้อย บันนี homme, ่สิมาบัดเบรงไฟเบรงบันเบรงว่ามีไฟบอกหลบ่ะก็เี็บปักเี็บปักแล้วก็มาบัดไฟ วัดไฟมีไฟลบสิบหกโวลต์วัดไฟบวกเบึ่งไฟบวกก็ได้สิบหกโวลต์บวกลบมีมีไฟแล้วตอนนี้แล้วก็เสียประกอบสาเก็แข็งคือเกา่าเบิ่งว่าไฟมันจีเข่าบ่คันไฟเข่าแล้วมันก็จะมีเสียงดังหรือบอ่ก็ประกอบสายมันรบคือเก่า ประกอบสายหยมห้อยแล้วแล้วก็ประกอบไว้คือเก่าเบิดเบ่งยินหน้ามันออกมาว้ว hmm. บันเจยบปากเจยบปากละ ปักเชียจากลมแน่ก็เสียบปลั๊แล้วไฟเข้ามีไฟปกติก็เอาใส่สัญญาณมาต่อเข้าไปแล้วก็เปิดเพลงเปิดเพลงอยู่โทรศัพท์ต่อจากโทรศัพท์มา เอาลำโพงมาต่อใส่ต่อใส่ห้ทั้งลุมก็บบเห็นมีเสงดังมิดกิมซิมบบมีเสียงอย่างเลยเป็นดนนามออกมาบบมีสัญญาณอย่างวูบแบบมิดกิมซิมคือเก่า ก็ใครเมื่อเบิงแล้วก็ค่อยกระซิวัดเบิงสัญญาณวัดยุดที่ขาหนึ่งขาหนึ่งของ IC ICTDA2030 ขาหนึ่งมันขาสัญญาณเข้าวัดเบิงบมีเสียงมาเลยแต่ว่าจะเบิงแผ่น้อนแผ่นฮิตซิงฮอน ข้อกาสิเปียนขยายเบอร์สามตัวคือว่าขยายทั้งสามตัวนี่คือสีสอดละข้อสิเปียนเทียมมาเลย ก็จะดูดตะกวัวออกเปลี่ยนออกเบอร์สามอันข้าการดูดตะกวัวออกเบล่ะสามอันมันก็มันก็นนกนจะมีไอซีขยายน ดอกซับและก็ดอกภายนอกสองอันเอาตะละบิดมาหั่นนอดออกหลังจากจูตูก,กวาออกแล้ว แล้วก็หาคีมมาดึงออกตัวนี้แน่นดึงบออกตัวนี้ดึงบออกทำผสมดึงตัวอื่นก่อนก็นได้ตัวนี้ออกตัวนี้ออกสำบายแล้วค่อยกาใส่ไปแล้วสามอัน สายไปห็มห้อยก็ยังเรือต่จอดขามันจะเบิ่งแผ่นระบายาม้อน เพราะเตวอุ่นอุนบ่ฮ้อนแล้วแต่ว่าเสียงก็ยังมิดคือเก่าบ่ดังกัสิวัดเบิ่งว่ามันมีสัญญาณมาหาค่าดซบ่ถ้าแผ่นฮิตซิ่งห้อนแห้งจุดจับบ่ได้ก็แปลว่าขยายสด แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนตัวใหม่ละแล้วก็แผ่นฮิตซิ่งกับบได้ฮอนแหงพอที่อุ่นน่อยเดียวแต่ว่าเสียงบ่มีจิ้มบึงสัญญาณเข้าก็มีเสียงเสียงเพลงอีกครั้งหนึ่งก็มีเพลงก็มีเสียงดังเพลงที่กันจิ้มบึงคานหนึ่งของไอซี ได้ละอันบ่มีเสียงเพลงมาเลยเป็นขาสัญญาณสัญญาณเสียงเข่าก็จิ้มเบิง์ขาของ IC of M ไลน้ำเบิงเบอร์ซีห้าหก็บ่มีเสียงแล้วค่อยกาได้มาเปลี่ยนบริมทางด้านหน้าสามอัน เป็นโวลลิมเรียงเสียงแล้วก็เสียงแหลมแล้วก็เสียงเบียดร,รอมได้สามอันแล้วก็มีเสียงดังออกมาก็สลูว่าเปลี่ยนโวลลิมไปสามแล้วก็ไอซีสาำหรับตู้ลำโพงซับเลยนี้ตอนนี้ดังแล้ว